大家好สวัสดีค่ะเหล่าซือจูนะคะ ใครที่เรียนภาษาจีนมาตั้งนานแต่ยังเรียงประโยคไม่ถูกต้องสักที คลิปนี้มีเทคนิคมาบอกค่ะ รับรองได้ว่าหายงงแน่นอน ก่อนจะไปดูประโยคภาษาจีนนั้น เรามาเริ่มต้นที่ประโยคภาษาไทยกันก่อนดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มจากประโยคภาษาไทยแบบง่ายๆกันเลยละกันเนาะ เริ่มต้นที่ประโยคทุกประโยคก็ต้องมีประธานใช่ไหมคะ ประธานจะเป็นคนสัตว์สิ่งของก็ได้เป็นคำนามนะคะ ถัดมาค่ะก็คือกริยาหรือการกระทำนั่นเองไม่ว่าจะเป็นนั่งเล่นนอนเดินต่างๆ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือกรรมค่ะ ในที่นี้ก็เป็นคำนามเหมือนกัน จะเป็นคนสัตว์สิ่งของก็ได้ รูปประโยคที่ประกอบด้วย 3 สิ่งนี้ ประธานกริยากรรม คือรูปประโยคที่สมบูรณ์นะคะ ส่วนอีก 2 ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นส่วนเสริมค่ะ นั่นก็คือสถานที่แล้วก็เวลา ทีนี้เรามาลองแต่งประโยคง่ายๆกันค่ะ ประธานให้เป็นเขาละกัน ดูจากรูปกำลังทำอะไรคะกำลังกินใช่ไหมคะ กินอะไร กินข้าว อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่บ้าน ตอนไหน ตอน 8 โมง โอเค อันนี้อาจจะไม่ตรงกับรูปเท่าไหร่เนาะ เราได้รูปประโยคภาษาไทยพื้นฐานมาละ เขากินข้าวอยู่ที่บ้านตอน 8 โมง ทีนี้ถ้าเป็นรูปประโยคของภาษาจีน มันจะมี 2 ส่วนค่ะ ที่แตกต่างจากภาษาไทย นั่นก็คือสถานที่กับเวลาค่ะ 2 ส่วนนี้จะวางไม่เหมือนกับภาษาไทยนะคะ อันดับแรกเลย เอาเวลาสลับที่กับสถานที่ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็นำทั้งก้อนนี่แหละค่ะ ย้ายมาวางตรงหลังประธาน เท่านี้เราก็ได้รูปประโยคภาษาจีนแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูรูปประโยคภาษาจีนกันค่ะ ไม่ยากไม่ยาก ลองนึกจากรูปประโยคเมื่อกี้ดูนะคะ เริ่มต้นที่ประธานใช่ไหมคะ ไม่ได้เปลี่ยนที่เนาะ ประธานยังอยู่ที่เดิมนะคะ ถัดมาเป็นส่วนที่เราสลับที่มาค่ะ นั่นก็คือเวลาใช่แล้ว แล้วก็ตามด้วยสถานที่ค่ะสองส่วนนี้ถ้าในประโยคไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้ามีก็ต้องเรียงตามนี้เลยค่ะ เวลาแล้วก็สถานที่ จากนั้นก็ตามด้วยกริยาหรือการกระทำนั่นเอง แล้วก็ปิดท้ายที่กรรมของประโยคค่ะ ลองมาใส่ภาษาไทยกันก่อน เขาตอน 8 โมงอยู่ที่บ้าน กิน ข้าว พอเป็นประโยคภาษาไทยแบบนี้ดูแปลกๆใช่ไหมมาใส่ภาษาจีนกันค่ะ เขาก็คือ他八点在家吃饭他八点在家吃饭แค่นี้เราก็ได้รูปประโยคภาษาจีนแล้วค่ะ เห็นไหมบอกแล้วว่าง่ายจริงๆ ทีนี้จะมีอยู่ส่วนหนึ่งค่ะ ที่เราต้องจำไว้เสมอเลย ตรงนี้จะเป็นจุดที่แตกต่างกับภาษาไทย แล้วก็คนไทยที่เรียนภาษาจีนเนี่ยมักจะแต่งประโยคผิด นั่นก็คือในส่วนนี้ค่ะ สถานที่จะต้องมาก่อนการกระทำเสมอ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ เป็นตัวอย่างประโยคที่จะเห็นรูปประโยคชัดๆเลยว่า สถานที่มาก่อนการกระทำนั้นเป็นยังไง มาดูตัวอย่างประโยคแรกกันค่ะ ซื้อของอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ในประโยคนี้สถานที่คือที่ไหนคะซูเปอร์มาร์เก็ต ภาษาจีนก็คือ 在超市แล้วก็ตามด้วยการกระทำค่ะ ซื้อของก็คือ买东西ใช่แล้วค่ะ在超市买东西ประโยคนี้สถานที่ก็คือ在超市นั่นเอง มาดูตัวอย่างอีกสักประโยคเนาะ เรียนภาษาจีนอยู่ที่โรงเรียน ประโยคนี้โรงเรียนก็คือสถานที่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขึ้นต้นประโยคมาเลยค่ะ在学校เรียนภาษาจีนก็คือ学汉语เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าสถานที่ในที่นี้ก็คือ在学校นั่นเอง แล้วก็ข้างหน้าก็ใส่ประธานไปค่ะ เท่านี้เราก็ได้รูปประโยคภาษาจีนที่ถูกต้องตามไวยากรณ์เป๊ะเลย บอกแล้วว่าง่ายจริงๆ พอจะเข้าใจรูปประโยคมากขึ้นแล้วเนาะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะช่วยให้คนที่ยังเรียงประโยคภาษาจีนไม่ถูกต้องเนี่ยเข้าใจมากขึ้น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และก็กดไลค์ให้จูนด้วยนะคะ ใจเจียน บ๊ายบายค่ะ